ครับ ตอนนี้หม้อก็ตัดการทำงานแล้วนะครับ ทีนี้มาดูนะครับ ไฟจะมาอยู่ที่ warm นะครับ โอเค ทีนี้เรามาดูเวลานะครับ เวลาที่ใช้ไปประมาณ 56 นาทีนะครับ ใช้ไปทั้งหมด 17.91 แอมป์อนะครับ โอ้ ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ สวัสดีครับป้ากันฮารุน่านะครับโอเบอร์แมน สวัสดีครับ อยู่กับรีวิวสัมปะปินะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวหม้อหุงข้าว 2 ระบบ ซึ่งใช้กับระบบไฟระบบอะไรนะ 12 โวลต์ แล้วก็ไฟบ้าน 220 โวลต์นะครับ ผมก็ได้ซื้อผ่านทางอินเทอร์เน็ตมานะครับ กล่องก็เป็นลักษณะแบบนี้นี่ ก็เป็นขนาด 4 ลิตร DC 12 โวลต์ ถ้าใช้ไฟบ้านก็ 220 โวลต์ กำลังไฟก็ 350 วัตต์ ในกล่องมีอะไรมาบ้าง มาดูกันเลยครับ มีหม้อหุงข้าวนะครับ สีเขียวอ่อนนะครับยังไม่ได้ใช้เลย แต่ก็น่าใช้นะแล้วก็มีสายไฟ อันนี้เสียบเข้ากับไฟบ้านนะครับ ลักษณะปลั๊กก็เป็นแบบนี้ ความยาวก็ 1.2 เมตรนะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ไฟบ้าน อันนี้ก็ใช้กับแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวคีบแบตแดงบวกดำลบ อันนี้ก็เป็นปลั๊กลักษณะแบบนี้ ก็มีถ้วยตวงที่รองน้ำหยดตะหลิวทัพพีก็มีมาให้ครบเลย ทีนี้ก็มาดูตัวหม้อกันนะครับ โอ้ น่าใช้เนาะ ยังไม่ได้ใช้เลย ด้านหน้านี้ก็จะเป็นระบบทัชสกรีนนะครับ หัวมี่ โอ้ ยี่ห้ออะไรนี่ หัวมี่นะครับ เดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวดูอีกทีนะครับ เสียบปลั๊กเสียบยังไง ตรงนี้เสียบไฟบ้านนะครับ ก็เสียบแบบนี้ ยังไงก็เสียบไม่ผิดนะครับ นี่ เสียบแบบนี้ไม่ได้ครับ ต้องมาเสียบรูนี้ นี่ก็เป็นเสียบไฟ 12 โวลต์นะครับ เสียบเข้าไปแบบนี้ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเสียบให้ดูอีกทีหนึ่ง สำหรับ ที่รองน้ำหยดนะครับ รู้สึกว่าจะอยู่ตรงนี้นะครับ ผมก็ยังไม่ได้ลองใช้ นี่เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นด้านล่างนะครับสำหรับการถอด maintenance นะครับ ขันสกรูตัวเดียวแล้วก็หมุนตัวนี้นะครับแก๊กก็ออกแล้วนะครับพลาสติกตัวนี้ ออกเลย เปิดยังไงนะครับ ตรงนี้ล็อกอยู่นะครับลูกกุญแจตัวนี้ล็อกอยู่ การเปิดนะครับ จับตรงนี้บิดมาเลย เปิดแบบนี้ ยกขึ้นเลยครับ โอ้ เรียบร้อย ดูฝาครับ ก็เป็นฝาสองชั้นนะครับ ใช้ได้นะครับ ดูมาตรฐานด้านบนก็จะมีที่ออกของไอ้น้ำนะครับ เนี่ยรูปไอ้น้ำมาดูด้านในนะครับ อันนี้ก็เป็นหม้อต้มนะครับ หม้อหุงข้าวนั่นเอง ก็มีการเคลือบมาให้แล้ว ก็มีตัวเลขตวงนะครับ ด้านนี้ก็เลขกลับ ด้านในก็เลขตรงเลย <laughs> ก็เราก็ใส่ตามนี้เลยนะครับสำหรับผมเป็นมืออาชีพนะครับ บ้านผมนะครับ มีคนใช้สำหรับผมน่ะเหรอเขาใช้ผม ผมก็เลยเป็นคนรับใช้นั่นเองนะครับ การหุงข้าวเนี่ยไม่ต้องห่วง หุงกินได้ทุกครั้งแหละครับ <laughs> ทีนี้มาดูด้านในนะครับ โอ้ ดูครับ อันนี้ก็ทำมาดูดีแข็งแรงเลยนะครับ มาตรฐานเลย โอเค ใช้ได้สำหรับคอนเทนต์วันนี้นะครับ ผมจะหุงข้าวให้ดูนะครับ ว่าจะหุงข้าวสุกไหม ผมขอตัวไปเอาข้าวก่อนนะครับ ไปกันเลยครับ ครับข้าวก็พร้อมหุงแล้วนะครับใส่ลงไปในหม้อเลยครับปึ๊บแบบนี้ทีนี้เราก็ทำการปิดฝา แบบนี้นะครับล็อกปึ๊บแบบนี้โอเคทีนี้เราก็ทำการเสียบปลั๊กอันนี้นะครับปลั๊กสำหรับไฟ DC 12 โวลต์หันมานิดหนึ่ง ตรงนี้นะครับ DC 12 โวลต์ทำการเสียบเลยครับดันเข้าไปตรงๆ ตรงแล้วนะครับดันเลยปึ๊บแบบนี้ ทีนี้สำหรับไฟที่ใช้ก็เป็นไฟ 12 โวลต์นะครับอันนี้ผมได้คีบจากแบตมาแล้วนะครับปึ๊บเข้าเครื่องตัวนี้แดงบวกดำลบอันนี้ผมทดลองให้ดูนะครับใช้จริงๆอาจจะ safety กว่านี้ก็ได้ก็ดีนะครับ ปึ๊บแบบนี้ นี่เครื่องก็จะทำงานนะครับ มาดูข้างหน้ากันนะครับเห็นแล้วนะครับแบรนด์หัวมี่นะครับด้านหน้าก็เป็น touch screen นะครับสามารถกดได้ทุกปุ่มเลยนะครับ นะครับ นี่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่อ้าวนี่กดได้ทุกปุ่มเลยนะครับอันนี้ cancel นะครับอันนี้ก็เป็นปุ่มทำน้ำซุปอันนี้ hot pot นะครับอันนี้ rice ก็หุงข้าว fry egg ก็ทอดไข่อันนี้ fry ก็ทอด stewing ก็เคี่ยวตุ๋น deep fry ก็ทอดแบบน้ำมันท่วมๆได้นะครับ warm ก็อุ่น stew ก็ตุ๋นนั่นเองนะครับก็ทำแพนเค้กได้โอเคสำหรับ timing แล้วก็ add point นะครับเราก็สามารถเลือกตั้งค่าได้นะครับสมมติเราจะทำซุปทีนี้ผมจะตั้งค่า add point เนี่ยครับตั้งทีละ10ได้นะครับอันนี้ผมเอาสัก10นะครับอีก10นาทีเครื่องถึงจะทำงานนะครับก็เป็นการตั้งค่าเพื่อให้เครื่องเริ่มทำงานนะครับสำหรับ timing นะครับเราตั้งค่าเพื่อให้เครื่องทำงานนานเท่าไหร่นะครับก็สามารถตั้งค่าได้นะครับเนี่ย ผมจะทำซุปประมาณสัก10นาทีอย่างเงี้ยก็ประมาณนี้นะครับแล้วแต่เราจะตั้งนะครับเนี่ย โอเคนี่เรา cancel แบบนี้สำหรับวันนี้นะครับผมจะหุงข้าวให้ดูนะครับผมก็กด light นี้นะครับคือว่าเราไม่ต้องตั้งเวลานะครับเขาจะตัดโดยอัตโนมัตินะครับ โอเคสำหรับอันนี้ทำงานแล้วนะครับตอนนี้แรงดันไฟอยู่ที่ 11.49 โวลต์การกินกระแสอยู่ที่ 18.2 แอมป์คิดเป็นวัตต์แล้วได้ 209.3 วัตต์นะครับก็ได้ประมาณนี้นะครับทีนี้สำหรับชุดโซลาร์เซลล์ของผมนะครับที่อยู่ข้างหลังนี้นะครับก็ประกอบไปด้วยแผงอะมอร์ฟัส 85 วัตต์ 2 แผงแผงโมโน 50 วัตต์ 2 แผงนะครับปึ๊บเข้ามาตรงนี้ผ่าน charge controller ขนาด 20 แอมป์นะครับชาร์จลงมาเลยนะครับเข้าแบต 65 แอมป์ 1 ลูก 85 แอมป์อีก 1 ลูกสำหรับลูกนี้ก็เป็น 12 แอมป์ 2 ลูก 5 แอมป์อีก 1 ลูกนะครับอันนี้ชุดเริ่มต้นของผมนะครับ ครับทีนี้เราก็มารอดูกันตอนข้าวสุกเลยนะครับ ครับตอนนี้หม้อก็ตัดการทำงานแล้วนะครับทีนี้มาดูนะครับไฟจะมาอยู่ที่ warm นะครับโอเคทีนี้เรามาดูเวลานะครับเวลาที่ใช้ไปประมาณ56นาทีนะครับใช้ไปทั้งหมด 17.91 mH นะครับโอ้ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ทีนี้เรามาดูข้าวว่าจะสุกหรือเปล่า <laughs> ผมจะได้กินข้าวเย็นไหมลองดูนะครับอันดับแรกเราก็เปิดตัวนี้ก่อนนะครับรู้สึกว่าจะเป็นสุญญากาศนะครับนี่ กดมาทางนี้นะครับทีนี้เราก็บิดคืนเลย แบบนี้นะครับ ยกขึ้น ว้าวดูข้าวสิครับ ใช้ได้นะครับนี่สุกแน่นอน ดูก่อนนะครับเคลียร์ดู นี่ครับ สุกแล้วนะครับโอ้ก็ใช้เวลาไม่นานมากนะครับก็เป็นไฟ12โวลต์เนาะ ก็ถือว่าโอเคเลยผมก็ได้ข้าวเย็นกินแล้ว อันนี้ทานได้ก็ประมาณสัก4คน5คนได้นะครับหม้อนี้นะก็ถือว่าเยี่ยมไปเลยมีข้าวเย็นกินแล้ว <laughs> ครับก็เหมาะเลยนะครับสำหรับนักแคมปิ้งนี่ครับเนี่ยพกติดรถติดลาไปก็ไปแคมปิ้งเนี่ยผมว่าเยี่ยมเลยนะครับ หรือไม่ถ้าไม่หุงข้าวนะครับก็สุกงซุกี้มาลงมาล่าเนี่ยเป็นหม้อต้มได้เป็นหม้อต้มตุ๋นไม่ใช่หม้อตุ๋นหม้อต้มหรือหม้อทอดเนี่ยเยี่ยมไปเลยนะครับหุงข้าวก็แจ่มไปเลยถ้าหากใครมีชุดนอนนาระบบไฟ12โวลต์แบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับหรือว่าจะใช้กับไฟบ้านก็ได้ครับไฟ220เนี่ยก็ใช้ได้ผมว่าใช้ได้ทั้งไฟบ้านแล้วก็ไฟระบบไฟ12โวลต์เนี่ยก็ถือว่าเยี่ยมเลยนะครับราคาก็1,000 กว่าบาทนะครับครับถ้าหากท่านใดที่สนใจก็ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมและสามารถสั่งซื้อสินค้าได้ที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมเลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ เยี่ยมๆครับ ข้าวสวย <laughs>